อ้าวผู้ใหญ่สวัสดีครับ
เออวันนี้
โอ้โหน่าเครียดเลยนั่งก่อนนั่งก่อนอืม
ส่วนน้องเมย์มึงอะสิ ไม่รู้เป็นไรวันที่สิบหกมันจะนั่งเหม่อ เรียกก็ไม่ได้ยินนู่นนี่นะตะโกนมันยัง มันยังไม่ได้ยินเลยอ่ะนู่นนี่มันอาการมันเหมือนคล้ายๆซึมเศร้าเนี่ย
เฮ้ยซึมเศร้าเลยเหรอ
อืม
แล้ววันอื่นๆเป็นไหม
ก็ไม่เป็นนะแต่วันที่สิบหกทีไรนะแต่ว่าประมาณสักหกเจ็ดชั่วโมงมันจะดีขึ้น
อืมที่บ้านก็เป็น
เฮ้ย
มันมันน่าจะเป็นหลายคน เพราะว่าข้างบ้านเขาก็นั่งเหม่อหน้าบ้านเหมือนกัน
เฮ้ยมันเป็นอะไรวะ
รู้แล้วล่ะ โหดแดก เหม่อ
เฮ้ย
นั่งเหม่อหน้าบ้านเงี้ย
เฮ้ยแต่มันไม่ได้บอกอย่างนั้นนะ
เอาบอกว่าไง
มันบอกว่างวดต่อไปนะจะแทงให้เจ้ามือเจ๊งเลย
โอ้โหทีเนี้ยนะ
เออ
เราอะนั่งเหม่ออะไรเนี่ย
เมื่อนะกู
เจ๊งกันหมด
มันจะเอาขนาดนั้น เจ้ามือเจ้ามือหรือมันจะเจ๊งก่อน
กูเจ๊งก่อน